ชายธรรมดาคนหนึ่งเสียงานเพราะเลือกช่วยผู้หญิงแปลกหน้า แต่เขาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือทายาทบริษัทพันล้าน และการช่วยในวันนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาทั้งหมด ไม่ใช่แค่โอกาสครั้งใหญ่แต่คือความลับอันตราย ที่พาเขาเข้าไปอยู่กลางเกมอำนาจของครอบครัวมหาเศรษฐี และที่แย่กว่านั้น เขาเริ่มตกหลุมรักผู้หญิงที่เขาไม่ควรแตะต้อง เขาคิดว่าตัวเองแค่ทำความดี แต่ไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะมีความจริงบางอย่างที่ทำให้ทั้งโลกของเขาพังทลาย หากคุณคิดว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาไม่มีวันเปลี่ยนในชั่วข้ามคืน เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ทั้งหมด เช้าวันนั้นท้องฟ้าครึ้มทึมราวกับรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาลพากิน ออกจากห้องเช่าขนาดเล็ก ในชุมชนแออัดด้วยหัวใจเต้นแรงทั้งความหวังความกดดันและความกลัวปะปนกันยุ่งเหยิงเขาสวมเสื้อเชิ้ตตัวเก่าที่รีดจนเรียบที่สุดแม้ปลายปกจะเริ่มลุ่ยบ้างแล้วก็ตามเขาคิดถึงแม่ที่รออยู่บ้านต่างจังหวัดและเงินค่ารักษาพ่อที่กำลังป่วยทำให้วันนี้คือเดิมพันสำคัญที่สุดของชีวิตเป็นวันที่เขาต้องคว้างานที่ใครต่อใครบอกว่า ถ้าได้จะรอดจากความจนไปอีกขั้น แต่ในห้วงความหวังนั้นเขาไม่รู้เลยว่าทุกสิ่ง ที่พยายามเตรียมมาทั้งหมดกำลังจะถูกโยนทิ้งด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ราวกับโชคชะตากำลังลอบวางกับดักบางอย่างไว้ให้เขาก้าวเหยียบโดยไม่ทันระวัง พากินเดินเร็วขึ้นตามทางเท้าที่คับแคบรถเมล์ที่เขาตั้งใจจะขึ้นวิ่งผ่านไปต่อหน้าเพียงไม่กี่ก้าวเพราะมัวช่วยอาม่าข้างบ้านยกถุงตลาดขึ้นบันไดเขาบอกตัวเองว่าธรรมดาแล้ววันดีๆก็มักมีอุปสรรคเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติเขายังมีเวลาอีกเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนการสัมภาษณ์แต่หัวใจกลับรู้สึกวูบเหมือนสัญญาณลางร้ายที่บอกว่าเรื่องบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้กว่าที่คิด และในจังหวะที่เร่งเท้าเลี้ยวเข้าตรอกย่อยเพื่อจะลัดไปขึ้นรถแท็กซี่เสียงบางอย่างก็ทำให้เขาชะงักทันทีเสียงดิ้นรนเสียงวัตถุแข็งกระทบกำแพงและเสียงหอบสั้นๆของผู้หญิงดังขึ้นจากมุมอับด้านหน้า ความลังเลพลุ่งพล่านในใจระหว่างช่วยคนกับช่วยชีวิตตัวเองให้ทันเวลากำลังดึงรั้งเขาไปคนละทิศ เพียงก้าวเดียวที่เดินเข้าไปใกล้เขาเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกชายฉกรรจ์สองคนจับแขนบิดไพล่ไปด้านหลังเธอพยายามดิ้นจนล้มลงพื้นเสื้อผ้าเปรอะฝุ่นใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวชายสองคนพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ชัดแต่เต็มไปด้วยความดุดันการลงแรงของพวกมันไม่ใช่การลวนลามธรรมดามันเหมือนต้องการลากเธอไปที่ใดสักแห่งอย่างจงใจ หัวใจพาคินเต้นแรงจนอึดอัดเขารู้ว่าการยุ่งเรื่องนี้อาจหมายถึงความวุ่นวายที่เขาไม่ควรแบกในวันที่สำคัญที่สุดของชีวิตแต่ร่างกายกลับก้าวออกไปข้างหน้าเร็วกว่าความคิดเขาไม่อาจทนมองคนโดนทำร้ายต่อหน้าต่อตาได้แม้รู้ว่าตนเองไม่มีพละกำลังมากพอจะสู้ใครเขายังยืนกรานในใจว่าอย่างน้อยต้องทำให้หญิงสาวมีโอกาสหนี ในช่วงเวลาชุลมุนวุ่นวายเหล่านั้นเขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างแค่ผลักชายคนหนึ่งออกใช้ร่างบังสาวแปลกหน้าและคว้าแขนเธอให้ลุกขึ้นวิ่งไปด้วยกันเสียงดาทอตะโกนไล่หลังดังตามมาทั้งคู่วิ่งออกจากตรอกแคบเข้าสู่ถนนใหญ่ก่อนจะขึ้นรถโดยสารคันแรกที่ผ่านมาราวกับหนีจากไฟที่กำลังไหม้ลาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าจะคิดแต่เขากลับรู้สึกได้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ใหญ่โตอย่างประหลาด พาคินพาหญิงสาวลงรถหลังจากออกห่างจากจุดเกิดเหตุพอสมควรเธอยืนหอบหายใจใบหน้าขาวซีดดวงตาที่เต็มไปด้วยความตกใจมองเขาด้วยความรู้สึกซับซ้อนลมหายใจสั่นยังไม่สามารถพูดอะไรได้ทันทีเขาสังเกตเห็นรอยช้ำเล็กๆบนแขนเธอเหมือนถูกบีบแรงๆซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าที่เขาพบไม่ใช่เหตุทะเลาะวิวาททั่วไปแต่เป็นการไล่จับที่มีเบื้องหลังบางอย่าง หญิงสาวไม่พูดอะไรมากนอกจากพึมพำขอบคุณเสียงแผ่วก่อนจะรีบถอยออกจากเขาเหมือนกลัวว่าการยืนใกล้เขาจะทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น เธอพยายามเดินหนีแต่ขาอ่อนจนเกือบทรุดพากินอยากช่วยแต่เวลาบนหน้าจอโทรศัพท์บอกเขาว่าอีกแค่ไม่กี่นาทีการสัมภาษณ์ก็จะเริ่มขึ้นแล้ว และเส้นทางไปบริษัทนั้นยังไกลเกินกว่าจะไปทัน น้ำหนักความจริงถมใส่เขาอย่างโหดร้าย เขาเสียงานนี้ไปแน่ๆเพราะเลือกช่วยคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อ เขาตัดใจโบกแท็กซี่แบบไม่คิดชีวิตทั้งที่รู้ว่าการไปสายคือความผิดใหญ่ที่สุดเขาเพียงหวังว่าจะยังมีโอกาสเจรจาแต่ฝนที่เริ่มโปรยก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างช้าและหนักขึ้นกว่าเดิมรถติดเป็นพยาวเหมือนซ้ำเติมโชคชะตาพากินนั่งมองนาฬิกาที่เดินไปอย่างไร้ความปราณีโดยมีภาพหญิงสาวในตรอกลอยวนอยู่ในหัวอย่างไม่รู้จบความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างทำให้เขาไม่อาจสลัดภาพนั้นออกจากใจได้ไม่ใช่เพียงเพราะสงสาร หากแต่เป็นความกังวลว่าคนแบบเธอไม่น่าจะถูกตามทำร้ายโดยไม่มีเหตุผล เมื่อเขามาถึงบริษัทเวลาก็ผ่านกำหนดสัมภาษณ์ไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่แจ้งอย่างสุภาพแต่เด็ดขาดว่าตำแหน่งนี้มีคนพร้อมกว่าและเขาไม่จำเป็นต้องรอพากิน ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ ในล็อบบี้เห็นภาพตัวเองที่ชุ่มเหงื่อเสื้อยับจากการวิ่งหนีเขาคิดถึงถ้อยคำของแม่ที่บอกให้มีความหวังแต่วันนี้ความหวังกลับพังลงง่ายดายราวกระดาษที่เคยเปียกน้ำ ในแววตาที่สะท้อนในกระจกนั้น เขาเห็นชัดว่าชีวิตกำลังเบี่ยงออกจากเส้นทางที่วาดหวังไว้โดยสิ้นเชิง ตอนที่เขากลับออกมาจากตึกสูงใหญ่เสียงฝนก็หนักขึ้นจนต้องยกกระเป๋าบังหัวถนนเบื้องหน้าเต็มไปด้วยความพร่ามัวเหมือนอนาคตที่ถูกลบเลือนเขารู้สึกว่างเปล่าไม่ใช่เพราะเสียงานแต่เพราะคำถามที่ค้างคาในใจเกี่ยวกับหญิงสาวคนนั้น เธอเป็นใครทำไมถึงถูกไล่ล่าแล้วตอนนี้เธอปลอดภัยหรือไม่ความรู้สึกเป็นห่วงที่ไม่ควรมีต่อคนแปลกหน้าเริ่มก่อตัวขึ้นแบบฝืนไม่ได้ และราวกับโชคชะตาไม่ต้องการให้เขาตัดบทเรื่องนี้ง่ายๆเสียงฝีเท้าเบาๆท่ามกลางเสียงฝนดังก้องในซอยด้านหลังเขาหันไปเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ใต้กันสาดร้านสะดวกซื้อเสื้อผ้าเปียกชุ่มดวงตาสั่นระริกเหมือนกำลังกล้ำกลืนบางอย่างเธอมองเขาราวกับมีเรื่องสำคัญที่ยังพูดไม่จบในตอนเช้า การกลับมาของเธอเหมือนคำบอกไม่ว่าทุกอย่างที่เขาเสียไปในวันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พากินยืนนิ่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่กลับไม่อาจกลบความสับสนในหัวของเขาได้หญิงสาวตรงหน้ามีสภาพเหนื่อยล้าเสื้อผ้าเปียกจนแนบไปกับเรือนกายแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผสมขอบคุณที่ไม่อาจพูดออกมาเขาไม่รู้ว่าควรทำอะไรให้เธอหรือควรเดินจากไปเพื่อกลับไปจัดระเบียบชีวิตตัวเองก่อนแต่ภาพที่เห็นตอนเช้าทำให้เขาไม่สามารถทิ้งเธอเอาไว้ในสภาพนี้ได้ เธอก้มหน้าเล็กน้อยมือที่กำเสื้อเชิ้ตตัวเองสั่นเหมือนกำลังต่อสู้กับความวิตกบางอย่างที่เกินกว่าคนธรรมดาจะรับไหวพากินสังเกตเห็นว่ารอบตัวเธอไม่มีรอยไล่ล่าจากคนที่ตามมา แต่ความกลัวในดวงตานั้นยังคงอยู่ราวกับเธอไม่ได้หนีแค่คนสองสามคนแต่กำลังหนีจากโลกที่ใหญ่กว่านั้นมาก เธอกลับมาหาเขาไม่ใช่เพราะต้องการความช่วยเหลือเพียงอย่างเดียวแต่น่าจะมีบางอย่างที่เธอไม่สามารถเก็บไว้กับตัวได้อีกต่อไป ฝนเริ่มซาลงแต่ฟ้ายังคงมืดทึบเหมือนกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาเดินนำเธอไปยังศาลาร้านร้างข้างทางเพื่อหลบฝนหญิงสาวนั่งลงอย่างเหนื่อยอ่อนร่างสั่นจนเห็นได้ชัดว่าภายในใจของเธอเต็มไปด้วยแรงกดดันเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆมองพากินเหมือนจะพูดบางอย่างแต่ก็หยุดไว้เพียงสายตาที่สั่นไหวพากินจึงเพียงยืนเงียบปล่อยให้เธอเลือกจังหวะของตัวเอง สองสามนาทีผ่านไปช้าและหนักเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมงเธอสูดลมหายใจยาวก่อนยื่นซองเล็กๆที่มีคราบน้ำฝนให้เขาเหมือนของบางอย่างที่เธอไม่ควรเก็บไว้กับตัวอีกต่อไปพากินไม่เข้าใจซองที่ยับยุยี่นั้นแต่ความจริงที่ว่าหญิงสาวพยายามยัดมันใส่มือเขาเหมือนภาระบางอย่างทำให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ของธรรมดา ความจริงบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นทีละเสี้ยวแม้เขายังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็สัมผัสถึงน้ำหนักมหาศาลของมันได้ เมื่อเปิดซองออกพากินเห็นเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีตัวเลขและชื่อบริษัทใหญ่สลักอยู่พร้อมตราประทับที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นใกล้ขนาดนี้มันคือเอกสารทางการของบริษัทระดับประเทศที่ติดอันดับต้นๆของประเทศชื่อที่พิมพ์อยู่บนหัวกระดาษทำให้เขาหยุดหายใจชั่วคราวเพราะเป็นบริษัทเดียวกับที่เขาใฝ่ฝันอยากทำงานมานานแต่ไม่เคยมีโอกาสเข้าไปใกล้ได้แม้ปลายเท้า หญิงสาวหลุบตาลงก่อนจะยื่นมือไปรับเอกสารกลับเหมือนลังเลแต่ก็หยุดกลางอากาศราวกับทำใจไม่ได้เธอนั่งกำชายกระโปรงแน่นความตึงเครียด ในท่าทางบ่งบอกว่าเธอไม่ตั้งใจจะเอาเอกสารนี้ออกจากที่ที่มันควรอยู่ความรู้สึกผิดท่วมท้นจนสีหน้าของเธอซีดลงอย่างเห็นได้ชัด พากินเริ่มรู้สึกว่าระหว่างเขากับหญิงสาวกำลังค่อยๆเชื่อมโยงด้วยเงาความลับบางอย่างที่อาจอันตรายกว่าที่คิดไว้มาก เวลาผ่านไปไม่นานหญิงสาวค่อยๆควบคุมลมหายใจก่อนมองพากินด้วยสายตาขอร้องบางอย่างเธอยกมือขึ้น แต่หน้าอกตัวเองเหมือนจะพูดชื่อของเธอให้เขาฟังและในที่สุดเขาก็รับรู้อิงฟ้าชื่อที่สั้นแต่กลับสะท้อนความอ่อนแอปนความเข้มแข็งอย่างประหลาดราวกับเจ้าของชื่อกำลังหลบซ่อนหัวใจที่สับสนและบอบช้ำไว้ลึกถึงที่สุด พาคินตั้งใจฟังทุกคำอธิบายจากท่าทางของเธอแม้ไม่มีคำพูดเป็นประโยค แต่เขาสัมผัสได้ว่าความกลัวที่ตามหลอกหลอนเธอไม่ใช่เรื่องชั่วคราวมันจ้องไล่เธอมานานพอจนทำให้เธอไม่อาจไว้ใจใครง่ายๆแม้แต่ตัวเองเธอบีบข้อมือเหมือนกำลังต่อสู้กับความคิดที่อยากจะหนีอีกครั้งหนึ่งแต่ขากลับหมดแรงเกินกว่าจะลุกขึ้น ผู้หญิงคนนี้กำลังเผชิญกับสิ่งที่หนักหนาเกินกว่าความบังเอิญจะอธิบายได้ เมื่อฝนเริ่มหยุดฟ้าก็กลับมาสว่างจางๆพากิน ประคองอิงฟ้าไปยังป้ายรถเมล์ที่อยู่ไม่ไกลเธอเดินแบบคนหมดแรงแต่ยังพยายามเก็บท่าทางให้ดูกล้าแข็งอย่างไรก็ตามความอ่อนแอในดวงตากลับบอกความจริงอีกแบบหนึ่งเธอกลัวที่จะกลับไปในที่ที่เธอจากมาและกลัวว่าความช่วยเหลือจากเขาจะทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น ระหว่างรอรถเมล์พากินรู้สึกว่ามีสายตาแปลกๆจับจ้องมาจากอีกฟากถนนเขาเหลือบมองเห็นชายร่างสูงในชุดสูทสีดำกำลังทำทีเข้าซอยแต่ก็หยุดเดินเมื่อเห็นอิงฟ้าแม้ชายคนนั้นจะรีบหันหลังกลับแต่ความผิดปกติ ในจังหวะก้าวทำให้พากินรู้ทันทีว่าคนคนนั้นไม่ได้ผ่านมาที่นี่โดยบังเอิญ เขาเริ่มตระหนักแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเพียงชั่วคราวเขาอาจกำลังถูกลากเข้าสู่เกมที่ใหญ่เกินคาด อิงฟ้าสังเกตเห็นแววตาระแวดระวังของพากินจึงหันไปตามสายตาเขาและในวินาทีนั้น เองสีหน้าเธอก็ซีดลงอย่างรวดเร็วจนเห็นได้ชัดเธอจับแขนพากินแน่นเหมือนกำลังจมน้ำและคว้าสิ่งแรกที่พอจะยึดได้ความหวาดกลัวในดวงตานั้นไม่ใช่การตกใจธรรมดาแต่เป็นความกลัวที่สะสมมานานจนเกินควบคุม พากินรู้ทันทีว่าคนชุดดำนั้นอาจตามเธอมาตั้งแต่ตอนเช้าหรืออาจมากกว่านั้น อาจจะตลอดหลายวันก่อนที่เขาจะเจอเธอด้วยซ้ำเขาหันกลับไปมองถนนที่ว่างเปล่าตอนนี้ชายคนนั้นหายไปแล้วราวกับไม่เคยมีอยู่แต่ความรู้สึกคุกคามยังจับอยู่ที่ต้นคอของเขาเหมือนลมหายใจเย็นเฉียบที่แอบอยู่ในความมืด คำถามเริ่มทับถมในหัวมากขึ้นแต่ทุกคำถามกลับยิ่งลากเขาเข้าใกล้ปริศนาที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยง หลังจากส่งอิงฟ้าไปยังสถานที่ปลอดภัยชั่วคราวพากินเดินกลับห้องเช่าของตนเองทว่าความรู้สึกอึดอัดกลับทวีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเดินเข้าใกล้ประตูห้องเขาสัมผัสได้ทันทีว่าบางอย่างผิดปกติมือจับประตูบิดง่ายเกินไปทั้งที่เขาแน่ใจว่าได้ล็อกมันไว้ก่อนออกไปเมื่อเช้า ภายในห้องไม่เสียหายไม่มีร่องรอยค้นของแบบโจ่งแจ้งแต่ข้าวของบางอย่างถูกขยับออกจากตำแหน่งเดิมเล็กน้อยราวกับคนที่เข้ามาพยายามไม่ให้ดูเหมือนมีใครมาพากินยืนมองห้องเงียบๆความหนาวแล่นขึ้นตั้งแต่สันหลังถึงท้ายทอยเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่การขโมยของธรรมดา เขาถูกติดตามแล้วและดูเหมือนทุกอย่างจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่เขาตัดสินใจช่วยอิงฟ้า และในความเงียบของห้องเล็กๆนั้นเขาเข้าใจทันทีชีวิตของเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป ภายในห้องเช่าที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองพากินยืนมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อความเรียบร้อยของห้องที่ดูปกติแต่กลับมีรายละเอียดเล็กน้อยที่ผิดฝั่งผิดทิศทำให้หัวใจเขาเต้นแรงจนมือสั่นเขาจำได้แม่นว่าแก้วน้ำถูกวางไว้ริมสิ่งไม่ใช่บนโต๊ะเขาจำได้ว่าประตูตู้เสื้อผ้าถูกปิดสนิทไม่ได้เปิดแง้มไว้แบบนี้ความละเอียดเพียงเล็กน้อยที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือร่องรอยของคนอื่นที่เข้ามาอย่างตั้งใจ เขาก้าวเดินช้าๆมองรอบห้องราวกับกำลังสำรวจซากการต่อสู้ที่ไม่มีเลือดตกแต่กลับเต็มไปด้วยคำถามที่หนักอึ้งมุมหนึ่งของเตียงมีรอยบุบเล็กๆคล้ายมีคนนั่งคอยอยู่ตรงนั้นนานพอที่จะทิ้งน้ำหนักไว้พากินข่มลมหายใจให้สงบแต่ยิ่งสงบเท่าไหร่ความกลัวก็ยิ่งชัดในอกเหมือนกำปั้นมองไม่เห็นที่บีบหัวใจไม่ยอมปล่อย เขาเริ่มรู้แล้วว่าคนที่ตามอิงฟ้ามาไม่ได้ตามแค่เธอแต่เริ่มตามมาถึงตัวเขา เขาพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านั้น ต้องเข้ามาในห้องของเขาแต่ความจริงที่ปรากฏกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกลากเข้าไปในเงามืดอย่างไม่ทันตั้งตัวเขาเสียโอกาสงานไปหนึ่งครั้งแต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงานอีกต่อไปมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของชีวิตซึ่งเขาไม่เคยต้องรับมือมาก่อนในชีวิตธรรมดาที่ผ่านมาการช่วยอิงฟ้าหนึ่งครั้งกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เขาเดินไปอยู่ที่ขอบหน้าต่างเห็นเพียงตรอกแคบและตึกที่ตั้งซ้อนกันแต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาบางคู่กำลังจับจ้องจากมุมมืดทำให้เขาไม่อาจสลัดความระแวงออกไปได้เขาพยายามย้ำกับตัวเองว่าอาจเป็นแค่ความคิดมาก หลังจากวันหนักๆทว่าในใจลึกๆเขารู้ดีว่าความรู้สึกนี้ไม่เคยหลอกเขา ในห้องที่ปิดสนิทนี้เขากลับรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เมื่อความคิดเริ่มตีวงเขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ที่เริ่มโยกเล็กน้อยเสียงหายใจของเขาเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอเหมือนคนกำลังเฝ้ารอภัยคุกคามที่ยังไม่เผยตัว เขามองซองเอกสารที่อิงฟ้าให้เมื่อบ่ายอีกครั้งตอนแรกเขาคิดว่าแค่ตัวเลขกับตราบริษัทมันไม่มีอะไรแต่พอพินิจดีๆเขาก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติ รหัสบนมุมนั้นเหมือนเป็นรหัสภายในถูกประทับด้วยหมึกที่ไม่ใช่ตราทั่วไปที่ใช้ในเอกสารภายนอก ชื่อบริษัทบนเอกสารทำให้เขาขนลุกเพราะมันตรงกับบริษัทใหญ่ระดับประเทศที่เขาเคยสมัครงานไปหลายครั้งแต่ไม่เคยมีโอกาสแม้แต่สัมภาษณ์เขาเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับบริษัทนี้ว่ามีโครงการใหญ่หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาลทั้งธุรกิจการเงินอสังหาริมทรัพย์ และเทคโนโลยีความใหญ่โตขององค์กรนี้ทำให้เขารู้สึกว่าความบังเอิญที่อิงฟ้าเกี่ยวข้องกับมันอาจไม่ใช่เรื่องเล็ก เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าอิงฟ้าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเลยแม้แต่น้อย เขาเดินกลับไปยังเตียงและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจ้องหน้าจอที่มืดสนิทเหมือนหัวใจที่หนักอึ้งของตัวเองความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาอย่างหนักแน่นถ้าคนพวกนั้นตามอิงฟ้ามาแล้วรู้ว่า เขาเกี่ยวข้องกับเธอพวกมันอาจกลับมาอีกครั้งและครั้งหน้าคงไม่ใช่แค่สำรวจห้องเฉยๆแต่จะทำอะไรที่รุนแรงกว่านั้นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือหาทางรู้ให้แน่ชัดว่าอิงฟ้ากำลังเผชิญอะไรอยู่ พากินรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เขาควรยุ่งแต่หัวใจกลับไม่ยอมทำตามเหตุผลเขานึกถึงสายตาของอิงฟ้าในตอนที่เห็นชายชุดดำความหวาดกลัวที่เหมือนคนถูกตามล่าไม่ใช่ครั้งแรกเธอมีเรื่องหนักเกินกว่าที่จะหายไปเองได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย และดูเหมือนว่าเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่องรอยนั้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง หลังจากครุ่นคิดอยู่นานเขาจึงตัดสินใจออกจากห้องไปยังร้านกาแฟเล็กๆข้างถนนแม้เป็นเวลาค่ำแต่ร้านยังเปิดอยู่ไฟสีเหลืองสว่างสลัวให้บรรยากาศที่พอจะทำให้ใจสงบลงบ้างเขานั่งลงมุมในสุดกวาดตามองทุกคนในร้านโดยไม่รู้ตัวทุกสายตาที่มองกลับมาทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรตามมาถึงตรงนี้ด้วย เขาวางซองเอกสารลงบนโต๊ะพยายามรวบรวมข้อมูลเท่าที่ตัวเองพอจะสังเกตได้ตัวอักษรเล็กๆมุมกระดาษเขียนชื่อฝ่ายบริหารระดับสูงของบริษัทนั้นซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะเข้าถึงได้ง่ายที่สำคัญตัวเลขบนแผ่นกระดาษนั้นมีรูปแบบซับซ้อนเกินกว่าข้อมูลทั่วไปเหมือนเป็นรหัสบัญชีหรือเอกสารลับบางอย่างที่ไม่ควรหลุดออกมา ความสงสัยกลายเป็นความกลัวเมื่อเขาเริ่มคิดว่าเอกสารนี้อาจเป็นสาเหตุที่อิงฟ้าถูกตามล่า พากินนั่งจมอยู่ในความคิดอยู่นานจนเวลาล่วงไปเกือบสองชั่วโมงลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศทำให้เขาเริ่มรู้สึกหนาวแต่ความกังวลในใจกลับร้อนรุ่มกว่าเดิมเขาเริ่มมองหาคำตอบจากทุกสิ่งรอบตัวทั้งเงาสะท้อนในกระจกทั้งเสียงฝีเท้าที่เดินผ่านหน้าร้านทุกอย่างล้วนทำให้เขาระแวงมากขึ้น เมื่อร้านกาแฟเริ่มปิดเขาจึงเดินกลับห้องเช่าแต่ทันทีที่เขาเดินขึ้นบันไดเหมือนมีลมเย็นเฉียบพัดมาจากด้านหลังทั้งที่บันไดทึบไม่มีทางให้ลมพัดได้บรรยากาศเหมือนถูกบีบจนแน่นรอบตัวเขาไม่กล้าหันหลังกลับกลัวว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น พอถึงหน้าประตูห้องเขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติอีกครั้งกล่องจดหมายของเขาเปิดอ้าอยู่ทั้งที่เขาแน่ใจว่าไม่ได้ใช้งานมันมาหลายวันภายในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่พับอย่างเรียบร้อยวางอยู่ในนั้นอย่างจงใจเขาหยิบมันออกมามือสั่นกว่าครั้งก่อนและคลี่มันออกอย่างช้าๆบนกระดาษไม่มีคำขู่ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงตัวอักษรพิมพ์เรียบง่ายเพียงประโยคเดียว และประโยคนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นลงทันที อย่ายุ่งกับเธอถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อ ค่ำวันนั้นลมหนาวพัดแรงจนทำให้การต้องกอดแขนตัวเองแน่นขณะเดินกลับจากสถานีรถไฟฟ้าเขาเพิ่งมาจากคลินิกที่เข้าตรวจดูอาการแผลที่ศีรษะซึ่งได้มาจากวันที่ช่วยเมย์ความคิดในหัวเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องงานที่หลุดลอยและคำพูดของแม่ที่ยังติดอยู่ในใจลูกทำถูกแล้วแต่แม่ก็กลัวว่าอนาคตของลูกจะลำบากการถอนหายใจเขารู้ดีว่าตัวเองเริ่มท้อแท้มากขึ้นทุกวันแต่เขาก็ไม่เคยเสียใจแม้แต่นาทีเดียวที่ยื่นมือเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้น ขณะกำลังก้มหน้าเดินอยู่โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงก็สั่นขึ้นมาการหยุดกลางทางและหยิบขึ้นมาดูเบอร์ที่โชว์อยู่ไม่มีชื่อ และไม่คุ้นตาเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับเสียงปลายสายเป็นเสียงผู้ชายสุภาพที่ฟังดูมีความมั่นใจสวัสดีครับคุณการใช่ไหมครับผมมีเรื่องสำคัญอยากคุยด้วยไม่ทราบคุณสะดวกเจอไหมครับคืนนี้ การรู้สึกประหลาดใจเพราะช่วงนี้เขาแทบไม่ได้ติดต่อใครเลย ประโยคนั้นทำให้หัวใจของการเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาดแม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือใครแต่เสียงนั้นกลับฟังดูเหมือนถือข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาอยู่แล้ว สองสามวินาทีต่อมาปลายสายก็พูดต่อผมเป็นเลขานุการของคุณภาคภูมิ ซี อี โอ เครือธุรกิจ ดับเบิลยู Group ครับทางท่านอยากพบคุณด่วนชื่อที่ได้ยินทำให้การยืนนิ่งเหมือนถูกตอกติดพื้น ดับเบิลยู Group เป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศเป็นที่ที่เขาเคยใฝ่ฝันอยากเข้าไปทำงานแต่ไม่กล้าแม้แต่จะยื่นใบสมัครตอนนี้เพราะโปรไฟล์ไม่โดดเด่นพอเขารีบตั้งสติแล้วถามกลับด้วยความสงสัยเปิดคุณภาคภูมิอยากเจอผมเรื่องอะไรครับปลายสายตอบเพียงสั้นๆคุณจะเข้าใจเมื่อมาถึงครับผมจะส่ง location ให้ หัวใจของการเริ่มเต้นแรงและสับสนเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรดีใจหรือตื่นกลัวกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเมย์อย่างแน่นอนไม่อย่างนั้น ซี อี โอ ใหญ่ระดับนี้จะอยากพบเขาทำไม การนั่งวินไปตาม location ที่ถูกส่งมาซึ่งเป็นร้านอาหารหรูบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมระดับห้าดาวบรรยากาศดูเหนือระดับจนเขารู้สึกไม่กล้าแม้จะก้าวเข้าไปเขาทั้งเกรงทั้งประหม่าทั้งไม่มั่นใจเสื้อผ้าที่เขาสวมก็แค่เสื้อเชิ้ตธรรมดาและกางเกงสแลกสีซีดไม่ได้เข้ากับสถานที่เลยแม้แต่น้อยแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง บริกรพาเขาไปยังโต๊ะมุมกระจกซึ่งมีชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้มกำลังนั่งอยู่ใบหน้าคมและดวงตาที่เต็มไปด้วยอำนาจนั้นทำให้การรู้ทันทีว่าเขาคือคุณภาคภูมิ ซี อี โอ ของ ดับเบิลยู Group ตัวจริงเสียงจริงคุณภาคภูมิหันมามองการด้วยสายตาเย็นแต่มีน้ำหนักก่อนจะผายมือเชิญให้เขานั่งลงคุณคือการใช่ไหมการพยักหน้าเบาๆความเงียบสามวินาทีที่ตามมาช่างกดดันจนการแทบกลั้นลมหายใจเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกประเมินถูกตรวจสอบถูกอ่านใจทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วคุณภาคภูมิก็วางแก้วกาแฟลงเบาๆก่อนเอ่ยประโยคแรกที่ทำให้ร่างการสถาน ผมรู้ว่าคุณช่วยลูกสาวของผมไว้คำว่าลูกสาวทำให้การเงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อลูกสาวของคุณ เขาทวนเบาๆราวกับไม่แน่ใจว่าได้ยินถูกต้องหรือไม่ใช่เมย์เธอคือคนที่คุณช่วยจากนักล้วงกระเป๋าและรถที่กำลังจะเฉี่ยวชนวันนั้น การชะงักเหมือนสมองหยุดทำงานไปชั่วขณะเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าผู้หญิงธรรมดาที่เขาช่วยไว้จะเป็นลูกสาวของหนึ่งในคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศ เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นไหวบางอย่างในเส้นทางชีวิตที่กำลังเปลี่ยนไปโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อคุณภาคภูมิกลับพูดแทรกขึ้นมา เธอบอกผมทุกอย่างรวมถึงงานที่คุณเสียไปเพราะช่วยเธอ น้ำเสียงนั้นไม่ได้แสดงความเห็นใจมากนักแต่กลับเต็มไปด้วยความจริงจัง ผมไม่ได้มาเพื่อขอโทษเพราะคำขอโทษคงไม่ช่วยอะไรคุณแต่ผมมาเพื่อเสนอสิ่งที่ดีกว่านั้น คำว่าเสนอสิ่งที่ดีกว่าทำให้การรู้สึกถึงลางบางอย่างเขานั่งตัวตรงโดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่รู้ว่าชายตรงหน้าเป็นคนที่ต้องระวังหรือเป็นประตูแห่งโอกาสใหม่กันแน่ คุณภาคภูมิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหยิบแฟ้มเอกสารออกจากกระเป๋าแล้วเลื่อนมาให้การ ผมตรวจสอบประวัติคุณแล้วคุณเป็นคนทำงานดีขยันไม่มีประวัติเสียหายและมีศักยภาพสูงกว่าโปรไฟล์ที่เห็นในกระดาษมากอีกทั้งคุณมีความกล้าที่คนทั่วไปไม่มี การรู้สึกเลือดในกายไหลเวียนแรงขึ้นเขาถามอย่างระมัดระวังคุณหมายความว่าอย่างไรครับ ผมอยากให้คุณมาทำงานกับผมคุณภาคภูมิตอบชัดเจนและนั่นทำให้การเกือบลืมหายใจ ตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายวิเคราะห์โครงการผมต้องการคนที่คิดเร็วซื่อสัตย์และไว้ใจได้คุณพิสูจน์ข้อแรกแล้วและไม่ยืนยันข้อสองกับสาม คำพูดนั้นทำให้การตกตะลึงเขาไม่รู้ว่าควรรู้สึกดีใจหวาดกลัวหรือสงสัย ในเจตนากันแน่แต่ว่าคุณไม่กลัวหรือครับว่าผมจะมีเจตนาอื่นผมกับเมย์เราแทบไม่รู้จักกันเลยการถามอย่างจริงใจเพราะเขาไม่อยากเป็นคนที่ถูกมองว่าฉวยโอกาสจากความบังเอิญ แต่คำตอบที่ได้กลับทำให้เขานิ่งงัน ผมดูคนออกและเมย์ไม่เคยขอร้องอะไรจากผมแต่ครั้งนี้เธออยากให้ผมช่วยคุณนั่นทำให้ผมรู้ว่าคุณเป็นคนสำคัญกับเธอในระดับหนึ่งแล้ว คำว่าสำคัญกับเธอทำให้หัวใจของการเต้นผิดจังหวะเขาแทบไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงที่เขาเพิ่งเจอไม่กี่ครั้งจะรู้สึกแบบนั้นต่อเขาหรืออย่างน้อย เธอก็อยากตอบแทนเขาในแบบที่เธอทำได้ แล้วคุณภาคภูมิก็พูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ผมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเมย์จะเป็นแบบไหนต่อไปแต่ถ้าคุณรับตำแหน่งนี้คุณจะต้องอยู่ใกล้เธอมากขึ้น และผมหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมเสียใจที่เชื่อใจคุณ ในวินาทีนั้นการรู้ได้ทันทีว่าโอกาสครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องงานแต่มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เกี่ยวพันกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่ควรเข้าไปใกล้แต่กลับห้ามใจตัวเองไม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่ได้ช่วยเธอ และบางทีเส้นทางนี้อาจนำพาเขาเข้าสู่ความลับที่อันตรายกดดันและซับซ้อนกว่าที่เขาคิดไว้มาก หลังจากการพบคุณภาคภูมิในคืนนั้น การกลับถึงห้องในสภาพที่หัวใจกำลังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะเขานั่งนิ่งอยู่บนเตียงนานหลายสิบนาทีความคิดวนไปวนมาระหว่างนี่คือโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตกับนี่คือเส้นทางที่อาจพาเขาไปสู่ปัญหาใหญ่กว่าเดิมแต่ไม่ว่าเขาจะคิดยังไงสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากคืนนี้ และในความเงียบนั้นการก็รู้ตัวว่าชื่อของเมย์กำลังเข้าไปอยู่ในพื้นที่สำคัญของหัวใจเขาโดยที่เขาไม่เคยตั้งใจมาก่อนเลยแม้แต่น้อย จู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความแจ้งเตือนว่าคุณมีอีเมลใหม่การเปิดดูและพบว่าเป็นอีเมลจาก ดับเบิลยู Group จริงตามที่คุณภาคภูมิพูดไว้ข้อความแจ้งว่าให้เขาเข้ารายงานตัวที่สำนักงานใหญ่ในอีกสองวันพร้อมแนบรายละเอียดสัญญาและสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเขาเลื่อนอ่านช้าๆลึกๆแล้วพบว่าตำแหน่งและเงินเดือนสูงกว่าที่เขาคิดมากจนแทบไม่อยากเชื่อ แต่ยิ่งอ่านมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกได้ว่าตำแหน่งนี้ ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมดาไม่ใช่สำหรับใครก็ได้ เขาเกิดคำถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นเขาคนที่ไม่มีเส้นสายไม่มีโปรไฟล์โดดเด่นไม่มีอะไรพิเศษนอกจากการช่วยผู้หญิงที่ถูกเข้าใจว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น คืนต่อมาการไปที่สำนักงานใหญ่ของ ดับเบิลยู Group ตามเวลานัดหมายเพื่อเซ็นเอกสารเพิ่มเติมก่อนเริ่มงานตึกสูงใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าให้ความรู้สึกน่าเกรงขามจนหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเขาเดินเข้าไปในล็อบบี้อันหรูหราผู้คนแต่งตัวดีเดินผ่านไปมาดูมีความมั่นใจและมีพลังงานที่ต่างจากเขาอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่เขาจะเริ่มรู้สึกตัวเล็กไปกว่านี้เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังคุณการเขาหันกลับไปและพบเมย์ยืนอยู่ใบหน้าเธอสว่างไสวด้วยรอยยิ้มที่ทำให้เขาเผลอใจเต้นแรงขึ้นทันทีที่สบตาเธอสวมเดรสเรียบหรูแต่ยังมีความน่ารักแบบเดิมที่เขาจำได้ดี รอยยิ้มของเธอดูจริงใจเสียจนการไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาดีใจที่ได้เห็นเธอมากกว่าที่ควรจะเป็น เมย์เดินเข้ามาใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นฉันดีใจมากเลยนะที่คุณรับข้อเสนอของพ่อขอบคุณที่ไม่ปฏิเสธการยิ้มเก้อเก้อผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัดสินใจถูกไหมเมย์หัวเราะเบาๆถ้าเป็นฉันฉันก็จะลังเลเหมือนกันละแต่คุณไม่ต้องกังวลนะทุกอย่างจะโอเคฉันสัญญา แต่ประโยคถัดไปกลับทำให้หัวใจของการสะดุดแค่อย่าบอกใครว่าพ่อเป็นคนเลือกคุณเข้ามาพนักงานคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้และพ่อก็อยากให้คุณพิสูจน์ตัวเองจากความสามารถจริงๆการพยักหน้าช้าๆเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าตำแหน่งนี้มีบางอย่างไม่ธรรมดาเขาไม่ได้ถูกเลือกเพราะเก่งที่สุดแต่เพราะเหตุผลบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้และตอนนี้เขากลายเป็นคนของครอบครัว ซี อี โอ โดยไม่ตั้งใจ เมพาการขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นพิเศษซึ่งเป็นโซนของผู้บริหารพนักงานคนอื่นต่างมองพวกเขาอย่างสนใจโดยเฉพาะตอนที่เมย์เดินเคียงข้างเขาการเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเพราะเมื่อมองจากภายนอกใครๆก็อาจคิดว่าเขามีความสัมพันธ์กับลูกสาวเจ้านายทั้งที่ความจริงยังไม่ใช่แบบนั้น หรือเขาไม่กล้ายอมรับว่ามันเริ่มเป็นแบบนั้น ความรู้สึกผิดปกตินี้ก่อตัวขึ้นในอากาศรอบตัวเขาเหมือนเงาที่ตามติดไปทุกย่างก้าว เมื่อถึงชั้นบนสุดพวกเขามาหยุดที่ประตูห้องทำงานขนาดใหญ่เมเคาะเบาๆและเปิดเข้าไปคุณภาคภูมิยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานหันมามองทั้งสองคนด้วยสีหน้าเรียบนิ่งมากันแล้วเหรอ เขาเอ่ยสั้นๆก่อนจะเดินเข้ามาหาการตั้งแต่วันนี้ไปคุณจะเริ่มงานในทีมของผมโดยตรงคุณจะตามผมไปประชุมทุกครั้งและดูงานทั้งหมดที่ผมสั่ง คำสั่งนั้นฟังดูไม่ใช่ของคนที่อยากให้เขาแค่มาช่วยงานแต่มันเหมือนกำลังจับตาเขามากกว่า คุณภาคภูมิเดินกลับไปที่โต๊ะก่อนพูดต่อโดยไม่หันกลับมา ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำให้เมย์ผิดหวังเธอพูดถึงคุณมากมากจนผมเริ่มสงสัยว่าคุณทำอะไรกับลูกสาวผมการหน้าแดงทันที ผมไม่ได้ทำอะไรครับแค่ช่วยเธอเมย์เองก็กระอักกระอ่วนจนใบหน้าแดงระเรื่อพ่อก็พูดเกินไป แต่คุณภาคภูมิเพียงยิ้มมุมปากน้อยๆแบบที่อ่านไม่ออกว่า เขากำลังพูดเล่นหรือกำลังเตือน เวลาผ่านไปไม่นานการก็ได้รับป้ายพนักงานชั่วคราวและแฟ้มงานแรกที่ต้องทำคุณภาคภูมิไม่เสียเวลาอธิบายอะไรมากคำสั่งถูกให้ตรงกระชับและเข้มงวดแม้แต่นักวิเคราะห์มืออาชีพยังต้องใช้เวลาการรู้ได้ทันทีว่างานนี้จะไม่ง่ายเลย แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูจริงจังและหนักหนาสิ่งที่หนักใจกว่าคือความรู้สึกที่เขามีต่อเมย์เขาบอกตัวเองว่าต้องโฟกัสที่งานแต่ทุกครั้งที่มองหน้าเธอทุกอย่างก็เหมือนถูกดึงไปอีกทิศทางหนึ่ง ความผูกพันบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นช้าๆและเขาไม่รู้เลยว่ามันจะนำพาไปสู่ความสุขหรือความเจ็บปวดในอนาคต ก่อนเขาจะออกจากห้องเมย์เรียกเขาเบาๆคืนนี้ว่างไหมคะเขาหันกลับไปช้าๆผมว่างครับทำไมเหรอเมย์ยิ้มเล็กน้อยเหมือนกำลังซ่อนบางอย่างฉันอยากเล่าเรื่องบางอย่างให้คุณฟังเรื่องที่คุณควรรู้ก่อนเริ่มทำงานกับพ่อฉันจริงๆหัวใจของการเต้นแรงขึ้นอีกความรู้สึกหวั่นไหวและลางสังหรณ์ร้ายผสมกันอยู่ในอกอย่างควบคุมไม่ได้ และเขารู้ทันทีว่าเรื่องที่ควรรู้นั้นไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาแน่นอน คืนนี้จะเป็นคืนที่เปิดเผยความจริงบางอย่างความจริงที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาคิดเกี่ยวกับเมย์ครอบครัวของเธอและตำแหน่งใหม่ของเขาไปตลอดกาล